แล้วได้ใช้ชีวิตปกติ ก็เป็นเรื่องน่าดีใจนะครับเป็นเรื่องน่าดีใจขอให้มีชีวิตปกติ ได้นะครับในระหว่างที่บางท่านอาจจะยังนะครับก็ ตามที่คุณเมลิน หรือเมนูฝากไว้นะครับว่าจริงๆคำถามนี้ก็อยากจะฟังคนที่ยังอยู่นะครับ ถ้ามีใครอยากแสดงความคิดเห็นก็เชิญได้นะครับแต่ว่าจะขออีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นหรือว่ามีคำถามแลกเปลี่ยนนะครับก็ยินดีนะครับแต่ว่ามีคำถามสุดท้ายที่เตรียมไว้สำหรับทั้งสี่ท่านนะครับคำถามกว้างเหลือเกินนะครับท่านสสแอบตอบไปแล้วตอบใหม่ก็ได้นะให้คนอื่นก่อนก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้แต่ละท่านมีคำแนะนำหรือข้อเสนออะไร ต่อรัฐบาลไทย เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ จริงๆพูดมาก็พอฟังเข้าใจได้แล้วว่าเราอยากเห็นอะไรนะครับแต่ช่วยกรุณาพูดชัดๆกันอีกสักทีคนละสั้นๆนะครับเชิญครับ
ผมก่อนก็ได้ คือคือคนเราถ้าเกิดอยากทำอะไรจริงๆมันทำได้เลยมันไม่ต้องรอภาพใหญ่นะคือ คือมันเป็นเรื่องตลกที่ อยากจะนิรโทษแต่ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างคือ คือรัฐบาลพูดเหมือนไม่สามารถควบคุมองคาพยพใดๆในรัฐได้เลยซึ่งอันนี้มันไม่สมเหตุสมผลเนาะอ่ะอ่ะอันนี้แบบยกตัวอย่างก็ได้สมมติ เที่ยงคืนจะจะปลดยาเสพติดออกจาก ออกจากบัญชียาเสพติดอย่างเงี้ย ถามว่า สิบเอ็ดโมงห้าสิบ อีกสิบนาทีเนี่ยจับได้ไหมตามกฎหมายมันก็ได้แหละถ้าเอาแบบตามกฎหมายแบบตรงๆไปเลย ในทางนโยบายมัน มันต้องมีท่าทีออกมาเนอะออกมาว่าว่าอีกสิบนาทีจับไปก็ก็เปลืองกระดาษอะไรเงี้ยแต่แต่เราไม่เห็นท่าทีนั้นคือเมื่อรัฐบาลมันมีสองท่าทีท่าทีหนึ่งก็คือพูดว่าจะนิรโทษแต่อีกท่าทีหนึ่งก็คือก็คือบอกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมกลไกราชการได้เลยในการจะดำเนินคดีกับหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมคือ คือคือมันทำให้เรางงว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลยังไงเพราะคำว่ารัฐบาลมันคือหัวหน้าของฝ่าย บริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมแต่ว่าในในแง่หนึ่งอยู่ๆก็พูดเหมือนกับว่าองค์คาพยพทั้งหมดที่กำลังทำตำรวจอัยการ ราชทัณฑ์เลยทำไม่ได้จริงๆมันไม่จริงนะครับคือคือการอำนวยความยุติธรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องของของฝ่ายตุลาการแต่ว่าจริงๆนิติบัญญัติบริหารและตุลาการทั้งสามฝ่ายมันต้องช่วยกันอำนวยความยุติธรรมไม่งั้นถ้าเกิดโยนทุกอย่างไปให้กับศาลยุติธรรมเนี่ยมันก็เท่ากับยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นทางความไม่ยุติธรรมนึกออกไหมคือคือถ้าเกิดบอกไอ้เรื่องยุติธรรมนี่ต้องไปให้ศาลนะคือ แล้วแล้วนิติบัญญัติกับกับกับบริหาร มีมีเป้าหมายอะไรในการบริหารประเทศถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องความยุติธรรมนะจริงๆทนายแจมพูดไปแล้วแต่ว่ามันทำอะไรได้อีกเยอะนะครับในฐานะของหัวหน้าของเอ่อกตรเนี่ย ชะลอการฟ้องคดีจริงๆมันไม่ใช่ว่าเรื่องมันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองแต่หมายถึงว่านโยบายในการดำเนินคดีประเภทต่างๆเนี่ยมันสามารถมีนโยบายได้ใช่ไหมครับเออแม้กระทั่งอัยการในชั้นอัยการเองเนี่ยมันมีช่องทางให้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 วินิจฉัยออกมาว่านี้เป็นคดีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไม่ดำเนินคดีต่ออันนี้มันก็มีทำได้ถึงที่สุดต่อให้ทำอะไรไม่ได้เลยคือปล่อยให้ศาลตัดสินออกมาเนี่ยอย่าลืมศาลตัดสินเสร็จคนที่ต้องจัดการต่อก็คือราชทัณฑ์ซึ่งก็อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมมันมีอะไรที่ไม่ต้องไปรอนิติบัญญัติตั้งเยอะนะกฎระเบียบของกระทรวงราชทัณฑ์เองในเรื่องการปฏิบัติต่อนักโทษการเมืองมันสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้คือในแง่หนึ่งการที่มีศูนย์ทนายมีใครอื่นๆเข้าไปเอาเรื่องเล่าจากในเรือนจำออกมาเนี่ยโอเคแง่หนึ่งมันเป็นความยากลำบากของนักโทษหนึ่งหนึ่งสองแต่อีกแง่หนึ่งมันก็เป็นความอัปลักษณ์ของราชทัณฑ์ไทยซึ่งซึ่งไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้หนึ่งหนึ่งสองลำบากแต่ว่าแต่ว่าราชทัณฑ์ไทยอ่ะมันมันอยู่ในสภาพนี้มามาตั้งนานแล้วแต่พอมีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคนก็ตามเข้าไปดูถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นมันมันแสดงให้เห็นความความเน่าเฟะตรงนี้ซึ่งซึ่งราชทัณฑ์ในในระดับแบบข้อบังคับของกรมเองอ่ะมันจัดการได้ในระดับแบบกฎกระทรวงระเบียบกระทรวงอะไรต่างๆมันจัดการได้มันไม่จำเป็นต้องไปรอพรบนิรโทษกรรมคือถ้าเกิดรัฐบาลจริงใจเองเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันมันจัดการก่อนได้หมดนะซึ่งเราไม่เห็นก็ก็ซึ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำของกรรมาธิการตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าระหว่างที่กำลังพิจารณากันเนี่ยยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เนี่ยรัฐบาลสามารถทำตรงนี้ได้เลยมันก็ไม่เคยมีเสียงตอบรับนะครับทั้งนี้เป็นเรื่องที่พูดมาตลอดขอบคุณมากครับ
อยากฝากไว้กับทางรัฐบาลนะครับผมแล้วก็ทางฝ่ายนิติบัญญัตินะครับผมก็ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือผมคิดว่าทางออกทางการเมืองตอนนี้เนี่ยก็ควรจะเป็นการยุติการดำเนินคดีทางการเมืองและการการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมให้เร็วที่สุดซึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยเพราะหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะมีการอ้างว่าเวลาเรื่องไปถึงศาลเนาะอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับผมก็ให้ปล่อยเป็นเรื่องของฝ่ายตุลาการรัฐบาลมิอาจก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายตุลาการได้แต่เวลาเราพูดถึงการออกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยครับผมมันคืออำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติมันเป็นอะไรที่ท่านทำได้เลยวันนี้ถ้าหากท่านต้องการหรือว่าในสมัยประชุมหน้าถ้าหากท่านต้องการท่านทำได้เลยมันไม่ได้เป็นเรื่องของศาลณตอนนี้ดังนั้นเนี่ยคำถามมันอยู่ที่ว่าท่านอยากทำหรือเปล่าและเวลาพูดถึงการดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ยครับผมผมว่าหลายๆครั้งเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้เมื่อกี้เหมือนกันฝ่ายบริหารเนี่ยผมว่ามีความสามารถในการออกนโยบายเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวได้มันมีหลายๆช่วงทางการเมืองของประเทศไทยนะครับผมบางครั้ง สองสาม ปีไม่มีกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยอยู่ดีๆมาตราหนึ่งหนึ่งสองกลับมาแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาแสดงว่าในระดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลก็สามารถมีนโยบายสามารถบังคับการบังคับใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้นี่รัฐบาลมีอำนาจตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็เป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นตำรวจไปฟ้องแจ้งข้อกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือมาคดีทางการเมืองอื่นๆเนี่ยก็อยู่ภายใต้สตชหรือว่าล่าสุดกอรมนเองเนี่ยครับผมภาคสามที่มีการแจ้งความกล่าวโทษอาจารย์พอลเชมเบอร์ นายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้อำนวยการของกอรมนเช่นเดียวกันดังนั้นมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันอยู่ในขอบเขตอำนาจของฝ่ายบริหารเช่นเดียวกันที่ท่านทำได้โดยไม่ต้องรอศาล ประเด็นที่สองครับผม ผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่หลายๆได้พูดไปหลายรอบแล้วเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เรายังยืนยันว่าทำได้และต้องทำไม่ว่าจะเป็นโทษที่เราคิดว่าสูงจนเกินไปโทษสามถึงสิบห้าปีนะครับผม เท่ากับโทษฐานความผิดฆ่าคนโดยไม่เจตนา การพูดถึงประเด็นปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มีความผิดเท่ากับการฆ่าคนโดยไม่เจตนา ดังนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยครับผมมันเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเราสามารถถกเถียงและพูดคุยกันได้และประเด็นที่สามเนี่ยครับผม ซึ่งจะเป็นประเด็นที่ผมอยากทิ้งท้ายไว้ประเด็นเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม สิ่งที่สำคัญเลยก็คือปีหกสามหกสี่เนี่ย การต่อสู้มันอยู่บนท้องถนน มันอยู่โดยมันเกิดขึ้นด้วยเยาวชนหนุ่มสาวด้วยประชาชนที่ออกมาเรียกร้อง ประเด็นต่างๆนานาแต่ปัจจุบันทุกวันนี้การต่อสู้มันอยู่ในห้องพิจารณาคดี มันอยู่ในฝ่าย ตุลาการ มันมีคำพิพากษาออกมาที่หลายๆครั้งเนี่ยไปริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุม เมื่อการต่อสู้มันเปลี่ยนจากท้องถนนไปอยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยครับผมผมคิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าเราต้องพูดถึงประเด็นเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งก็เป็นประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ครับ
อยากฝากถึงรัฐบาลไทย จะคล้ายๆคุณอัครแชร์มากซึ่งมันก็คือหนึ่งในข้อเรียกหนึ่งในสามข้อเรียกร้องที่ที่ทุกคนก็เคยพูดกันมาตลอด ตั้งแต่ สี่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังคงพูดต่อไปจริงๆมีสามข้อด้วยกันก็คือข้อแรกก็คือปล่อยนักโทษทางการเมืองทั้งหมด ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำได้มาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าตามหลักสากลแล้วเราควรจะถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ประเด็นนี้ก็มีการพูดไปหลายครั้งมากๆแล้วว่า กระบวนการยุติธรรมตอนนี้ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงแถมยัง คุกคามคนที่ยังอยู่ข้างนอกอีก แล้วก็ข้อสองก็คือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งก็เป็นเพดานที่ทุกคนพูดกันมาเมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วก็คิดว่าการยกเลิกหนึ่งสองก็เป็น สิ่งที่ทำได้เหมือนกัน แล้วข้อข้อที่สามก็คือคล้ายๆกันแล้วก็คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งจากที่เราได้เผชิญมาด้วยตัวเองจากการที่ลงคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาประมาณสามคดีเรารู้สึกว่า เอ่อ เรารู้สึกว่าวิธีการที่รัฐบาลโอ้ยวิธีการที่กระบวนการยุติธรรมปฏิบัติต่อเรานี้ทำให้เราไม่ได้รับความเป็นธรรมมากๆอย่างเช่นการที่เราออกไป ทำโพล ถามเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ซึ่งนำไปสู่การถูกใส่กำไล อี เอ็ม แล้วก็ถูกห้ามไม่ให้ออกจากบ้าน ตามเวลาที่ศาลกำหนดเรารู้สึกว่ามันเป็นการกระทำการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แล้วก็เป็นการกระทำที่ มันสะท้อนให้เห็นถึงความ เปราะบางของสถาบัน กษัตริย์ นะคะสามข้อเรียกร้องเนี้ยเป็นสิ่งที่เรายึดถือมาตลอด และเราก็ไม่คิดว่าเราจะลดบาร์ไปเป็นอะไรที่ต่ำกว่านั้น เพราะมันคือ มันคือสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยควรจะมีกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญมากที่สุด ของการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองก็คือการทำให้ทุกคน ได้กลับไปมีชีวิตที่สงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็คือหนึ่งในสิ่งที่รัฐบาลก็เคยนำมันมาหาเสียงเหมือนกัน เราคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ควรทำให้ได้ ทุกวันนี้เวลาเราดู เอ่อ เวลาเราดูไลฟ์สดในรัฐสภา มัน มันมาพร้อมกับความคาดหวังที่ต่ำมากๆ แล้วทุกครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกมันมันเหมือนเป็น เอ่อ เหมือนมันดูตลกสำหรับเรามากกว่าที่ท่าทีของคนที่อยู่มานานกว่าเรา แล้วก็ท่าทีของคนที่เข้ามา เพื่อบริหารประเทศ มันเป็นมันเป็นท่าทีของคนที่เหมือนไม่ได้ใส่ใจกับความเป็นอยู่ แล้วก็สิ่งที่ประชาชนต้องการมากขนาดนั้น ก็ ก็นี่แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่อยากฝากถึงรัฐบาลไทย ซึ่งเราก็ฝากมาโดยตลอด แล้วก็จะยังคงฝากต่อไป แล้วก็คิดว่ามันก็คือสิ่งที่ทำได้ ก็แค่ก็แค่ถามแค่นั้นค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
พูดไปตั้งแต่วันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยซ้ำนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำได้นะคะบาร์ต่ำที่สุดเนี่ยคือการเรื่องของการประกันตัวด้วยซ้ำสิทธิในการประกันตัวซึ่งจริงๆไม่ต้องมาเรียกร้องกันในสภาก็ได้เนาะเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเข้าใจด้วยด้วยแบบจิตใต้สำนึกอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาเองหาเสียงที่เขาเอามาเอามาโดนมาโขดบ่อยๆที่ว่าอ่า ถ้าได้เป็นรัฐบาลนะคะจะคุยกับศาลนะคะแล้วให้ศาลเนี่ยปล่อยตัวน้องๆถ้าเราทำกันได้เป็นประโยคที่ที่เราก็คาดหวังเหมือนกันนี่ก็ผ่านมาสองปีแล้ว ยังไม่ได้เห็นไปคุยกับศาลสักทีเหมือนกันนะคะก็ก็เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังเพราะว่าเป็นบาร์ต่ำที่สุดอะคืออย่างน้อยๆถ้ายังนิรโทษกรรมไม่ได้ยังชะลออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ได้อย่างน้อยๆให้เขาออกมาให้เขาออกมาต่อสู้คดีข้างนอก ให้เขาได้มาอยู่ข้างนอกนะมันมี กลไกมันมีเครื่องมือให้ใช้เยอะมากๆนะเรื่องของการเรื่องโดยเฉพาะการมอบนโยบายอ่ะเราเห็นมีการเวลามอบนโยบายการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าเห็นไหมให้กับตำรวจอ่ะคือมันทำได้อ่ะ คือคือแค่บอกว่ามอบนโยบายลงไปว่าอ่ะนโยบายเรื่องนี้นะคะเราเราเราจะไม่เคร่งครัดเรื่องคดีการเมืองหรือว่าอ่าการชุมนุมหรือว่าของเด็กๆต่างๆหรือแบบหรือแม้กระทั่งเรื่องของศาลเองเนี่ยเราเราเคยเห็นความความตั้งใจของรัฐบาลในการที่จะ อ่า เขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นการก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมอะเนาะแต่มันคือการการการที่ฝ่ายฝ่ายบริหารเนี่ยแสดงเจตจำนงอะไรบางอย่างว่าว่าต้องการจะให้ประเทศมันไปข้างหน้าได้โดยการที่อาจจะไปมอบนโยบายได้เหมือนกันมอบนโยบายให้ให้กับกระทรวงยุติธรรมอะไรก็ตามว่าจะทำเรื่องไหนเราเห็นรัฐพยายามกระตือรือร้นในเรื่องอื่นๆเรื่องคาสิโนเรื่องเออเอ็มคอมเพล็กซ์เรื่องแลนด์บริดจ์อะไรก็ตามแต่ เรื่องนี้กลับแบบเป็นใบ้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นเรื่องที่แบบเออมันมีคนจำนวนมากที่ที่ที่รออยู่จริงๆกับการที่เราเห็น เราเองก็โกรธทุกครั้งที่เราเห็นข่าวว่ามีคนเข้าเรือนจำเพิ่มเติมอะเนาะ แล้วก็เราเองก็ก็โกรธทุกครั้งที่เห็นข่าวการแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มหรือการที่ยังมีการไปคุกคามประชาชนอยู่ ในขณะที่เขาบอกว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วหรือว่าออกจาก ความขัดแย้งของรัฐบาลประยุทธ์แล้วอะไรก็ตามแต่ยังมีสถานการณ์การเมืองมันยังมันยังคงมันยังคง เอ่ออุณหภูมิสูงขึ้นเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำง่ายสุดอะค่ะคือการให้ประกันตัวก่อนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอพูดอะไรสักเล็กน้อย